โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม Roleplay Gaming เช่นเคยนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมพอดีว่าพี่เบื่อชุดเดิมๆแล้วนะครับผมพี่ก็จะมาหาชุดใหม่ใส่นะครับผม ไหนดูหน่อยซิมีของอะไรใหม่บ้าง ปืนสกามาใหม่เหรอ พี่มีแล้วนะ อันนี้ก็ท่าเต้นวาเลนไทน์ไม่เฟี้ยวเลยอะโอ้โหหมัดนี้ยิ่งไปไกลเลยเนี่ย หมัดอะไรเนี่ย ยังไม่ค่อยเข้าตาสักเท่าไหร่นะทุกคน อันนี้ก็ชุดย้อมแมว คิดอะไรไม่ออกย้อมแมวไว้ก่อน เฮ้ย อุ้ย นี่มันชุดพ่อหนุ่มเทสดีนี่หว่าทุกคน เฮ้ย แมสโคตรเหมือนจริงเลยอะใส่แว่นตาด้วย แต่หมวกนี่ไม่ผ่านนะหมวกอะไหนขอดูใหม่หน่อยดิ เฮ้ย ได้อยู่นะทุกคน ผมว่าตู้นี้คุ้มสุดละ มีท่าเต้นสองอันแล้วก็ชุดชุดหนึ่งนะครับผม ราคาก็เป็นกันเองอยู่นะ ประมาณพันกว่าเพชรนะครับผม แต่พี่มีอยู่สองแสนเพชรนะครับน้องๆ กลัวเลยล่ะ สุ่มเลยแล้วกัน ชิวๆเลย ประมาณพันกว่าเพชรนะครับผม เดี๋ยวเริ่มกล่องแรกเลยเก้าเพชร ออกเลยไหมนี่ โอ้โห ได้กล้องถ่ายรูป ยาวๆทุกคน ไปกันต่อ ฮ่า แปลกๆละ ได้กินตุตุ นี่ไง ชัดเลย เหมาแน่นอนทรงนี้ โอ้โห เกมดีคุณภาพดี หลอกตังเด็กเป็นวันนะเกมเนี้ย โอ้โห ดูดิทุกคน เรียบร้อย เหมาฮะ มันรู้นะว่าเราอยากได้ชุด มันก็เอาท่าเต้นมาก่อนเนาะ เรียบร้อยครับผมทุกคน เหมาตู้ ได้ชุดเออนี่มาละ เอาจริงนะครับผมทุกคน พี่ขอสารภาพเลยแล้วกันนะ รหัสนี้มันไม่ใช่รหัสพี่นะครับผม แล้วก็พี่ก็ไม่ได้อยากได้ชุดนี้นะครับผม แต่เจ้าของรหัสบอกให้พี่มาสุ่มทำคลิปนะครับผม พี่ก็เลยจัดให้เขาเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวชุดนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ในเซตนี้ก็จะมีหมวกนะครับผม แล้วก็ผ้าปิดปากนะครับผม แล้วก็เสื้อกางเกงก็รองเท้านะครับผม ที่ผมชอบที่สุดก็คือผ้าปิดปากนะ แล้วก็เสื้อกับกางเกง แต่ไม่ชอบสุดเลยก็คือหมวกนะครับผม รองเท้าก็ได้อยู่นะ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำเพจนี้นะครับ Cookie Land Shop บริการเติมเพชร FreeFire และเกมอื่นอีกมากมาย มีทั้งแบบ ยู ไอ ดี และ เมลพาส เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop และที่สำคัญร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครที่สนใจเติมเกมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคผมทุกคนขออนุญาตไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมทุกคน โดดร่มเลยแล้วกัน พี่ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนะ พี่ใส่แค่เสื้อกับกางเกงนะครับผม หมวกมันเกะกะตาไม่ค่อยชอบเลย รองเท้าก็อันใหญ่เบ้อเร่อเลย ขอใส่แค่เสื้อกับกางเกงแล้วกันนะครับผมทุกคน เดี๋ยวถ้าเต้นพี่จะไปรีวิวให้ดูทีหลังนะ ท้ายคลิปนะ นี่ไงล่ะแดงๆ ฟ้ามัดสองเม็ดพอ ชิวๆนะครับผมทุกคนผมมา ซี หนึ่งนะเกมเนี่ย รหัสคนอื่นไม่เป็นไร เล่นชิวๆเลย กระเป๋าสามอะ เมื่อกี้มีคนลงกับเรามาสองคนนะครับผม น่าจะมีคนนะแถวๆเนี้ย นี่ไงได้ยินเสียงเท้าละด้านใน กระตุกเฉยเลย เดี๋ยวนี้อากาศร้อนนะทุกคน โทรศัพท์กระตุกบ่อยจัด สองคิวไปแล้วนะครับผมทุกคน คลิปนี้พี่ไม่ได้เปิดกล้องนะ พอดีว่าเปิดแล้วแบบมันกระตุกอะ เวลาคลิป เวลาอัพคลิปลงอะมันกระตุก ก็เลยไม่ค่อยอยากเปิด เฮ้ย ใจเย็นหนุ่ม ค่อยพูดค่อยจากันน้อง เฮ้ย เปิดหัวเลยเหรอ เฮ้ย เกินไปเปล่า ใจเย็นพ่อหนุ่ม เดี๋ยวเองจะตายเอานะ นี่ไงล่ะ เอออะไรน้อง ดัดอยู่กับที่ เขาดัดลงเนินนะเมื่อกี้ มันก็เลยเออ ปกติดัดมันดัดลงเนินไม่ได้นะทุกคน อย่าหาดัดกันเด้อ เออ คือทุกคนยังอยากให้ผมเปิดกล้องทำคลิปอยู่ไหมอ่ะ คือผมไม่ค่อยอยากเปิดนะครับผม เพราะว่ามันตัดต่อยากเลยหนึ่งเลย แล้วก็เวลาอัพคลิปลง YouTube นะ มันชอบกระตุกอ่ะ เป็นไรไม่รู้ แต่เป็นบางคลิปนะ แต่ถ้าทุกคนยังอยากให้ผมเปิดอยู่นะ ผมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึงสองร้อยไลค์ด้วยนะครับผมทุกคน มีคนยืนตู้นะทุกคน เขายืนเสร็จละ ไม่รู้ว่ากี่ตัวนะ แต่ผมใส่หมดอ่ะ นี่ไงสตาร์ทรถละ โบกหมดไม่สนรถใคร แดง เฮ้ย มาไงเนี่ย เอ้า มาดิ มีสองคนเหรอ มีน้อยจังอะน้อง มาสองคนมันจะไปกับพี่ได้ไงวะ ขนาดเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกมแล้วเนี่ย ออนเกมเฉพาะตอนทำคลิปนะ ปกติเนี่ยผมจะเล่นเกมแบบ ช่วงกลางคืนประมาณห้าชั่วโมง สี่ชั่วโมง ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวนี้เล่นเกมไม่ถึงวันละชั่วโมงอะ เข้าแค่ตอนทำคลิป คลิปก็กระตุกนะ อากาศมันร้อนอะ คือผมไม่ได้มีแอร์ไง แล้วแบบใช้ iPhone ด้วย เครื่องยิ่งร้อนเร็ว เดี๋ยววิ่งหาคนต่อนะครับผมทุกคน ได้ห้าคิวละ เหมือนจะมีคนยืน airdrop นะครับผมทุกคน นี่ไง สองคนนะ เขาไม่นิ่งว่ะทุกคน ดาว เปิดแม่งเลย มีเครื่องเดทอยู่ทุกคน ผมรอเขานิ่งๆนะเมื่อกี้ผมว่าผมจะเปิดหัวไง ล่วงหนึ่ง เฮ้ยเจ็บแล้วน่ะ โอ้โห เหลี่ยมเตอะเลยตัวนี้ ตายสองเนี่ย เฮ้ย ไม่ตายได้ไงวะ หา อะไรนี่ ตายยากจัดเลย ตอนแรกผมยิงเข้าหัวไปแล้วตั้งเม็ดหนึ่งร้อยกว่า เขาตั้งหัวแป๊บเดียวเอง ยิงปืนบอมไปอีกสี่ห้านัดไม่ตายเฉย เดี๋ยวผมแลกของกันทุกคน ค่อยเป็นนัวใหม่ใจเย็นๆ แลกประตูมาเหมือนเดิมกัน ประตูวาร์ปนี่มีประโยชน์จัดเลยนะ ถ้าทุกคนมีเหรียญก็ซื้อกันไปเด้อ แล้วก็ต้องใช้ด้วยนะ ไม่ใช่ซื้อมาแล้วแบบไม่ได้ใช้นะ ไม่เอานะแบบเนี้ย มีคนวะ ที่เก่าที่เดิมเลย ตัวเดิมไหมเนี่ย โอ้โห ปืนโคตรโบดเลย ลอยจัดอะเป้าอะ เฮ้ย ใจเย็นน้อง นี่พี่ชายน้องเองจำไม่ได้หรอ วันนั้นเรายังไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันเลยอะ ไม่โผล่อะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
จ๊ะเอ๋ โอ้โห ปืนยิงไม่ออก ดาวนึง จะพูดทำไมว่าเนี่ยมันมีตัวเดียว ฮะ นึกว่ายูซี่โถเอ้ย วิทยาผมโคตรเยอะเลยนั่นน่ะ ไม่เป็นไรเผื่อโดนดักวงนะ มาคนเดียวต้องเก็บยาให้เยอะ โดนดักวงนี่แย่เลย เขายิงกันทุกคน นัวเลยวะ ขอเล่นด้วยคนดิพี่ เฮ้ย ดาว แดงแดง บนบ้านอีกสองตัว เอาระเบิดไปกิน แตกหนึ่ง ตายสองเนี่ย อ่า อีกตัววิ่งหนีเลย เอาเขาชุบไวจังวะ แดง ชุบโคตรไวอ่ะ เอาตัวชุบไวมาเหรอวะเนี่ย เหลืออีกตัวนะครับผมทุกคน บนบ้าน แตก ยังยังยังเฮ้ย มีคนลงมาใหม่ปะ ดาว ใจเย็นน้อง หน้าจอพี่กระตุกจัดเลยเมื่อกี้ โอ้ยเข็มชุบ ขออนุญาตยิบนะใจเย็นนะ หลังไอ้วอลนะครับผมทุกคน วิ่งละ ใต้ล่างบ้าน ใจเย็นนม มาแล้วจ้า แตก กระโดดยิงเฟี้ยวเฟี้ยว อุ้ยยาผมอย่างเยอะอ่ะ สิบสองกล้องอ่ะ มีคนมาว่ะทุกคน คนเยอะจังวะเนี่ย อ๋อพันยาพันยาแบบนี้โดนเนี่ยครับผม เดี๋ยว เฮ้ยสิบสามคิวแล้วว่ะมาว่ะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ถึงสิบคิวแล้วต้นเกมยิงมาโคตรน้อย เหลือสิบคนนะครับผมขออีกสัก ห้าตัวได้ไหม โอ้ปืน เรียบร้อย ผมยิงคนเวลาวิ่งไม่โดนเลยเป็นไรวะ บางทีก็ยิงแม่นๆนะทุกคน วิ่งอยู่อย่างเงี้ยแดงๆเลยอะ ได้ยินเสียงเท้าวะ ตรงไหนวะเนี่ยบนบ้านเหรอ มุมนี่หรือเปล่าเนี่ย เอ้าไม่มีวะ เอ้า ด้านล่างเหรอ ดาว มีตัวมาอีก ใจเย็นนม อ่าเจ็บแล้วน่ะโลกละ แตกหนึ่ง สวยพี่สวย เฮ้ยสิบหกคิวแล้วว่ะทุกคนเฮ้ยมาว่ะ ถึงยี่สิบคิวไหมเนี่ย เหลือคนห้าคนนะ ขอหมดเลยได้ไหม ใจเย็น ร้อย ห้าคนนะครับผมทุกคน ถ้าไม่นับผมก็เหลือสี่อ่ะ ชบ โอ้โหว่าจะเต้นซะหน่อยกดไม่ติด อุ้ยใจเย็นน้องใจเย็น กี่ตัววะเนี่ยสองคน อุ้ยแปลกๆละโอ้โหเชี่ยสามคนชิบหายละ ใจเย็นครับ ดาวหนึ่งอุ้ยใจเย็นน้องอุ้ย โอ้โหอุ้ยอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำ เดี๋ยวพี่ขอโอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยสามคนระยะประชิดเลยอ่ะ กำลังพูดเพลินๆเลย ถ้าเขาเข้ามาทีละตัวเมื่อกี้ผมไหวแล้วน่ะ ไหวชิวเลยอ่ะ โอ้โหได้ที่สามทุกคน จบจัดเลย เดี๋ยวรีวิวท่าเต้นดีกว่า นี่นะครับผม ท่าเต้นที่ผมสุ่มมานะเมื่อกี้ อีกท่าหนึ่งท่าไหนวะ ไม่ใช่ท่าไหนวะทุกคน อันไหนวะ อ๋อ มันกดไม่ได้นะทุกคน ถ้าผมได้ใช้ผมจะเอามารีวิวให้ดูนะ
Two thousand years later.
โอเคครับผมทุกคนนี่ก็คือท่าที่พี่ไปสุ่มมานะครับผมตอนนี้พี่ก็เต้นกับบาดจุยพี่นะครับผมทุกคนก็จะประมาณนี้ละกันนะครับผมท่านี้ โอเคไหม โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมทุกคน ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย